คงไม่มีใครที่จะอยู่คนเดียวเพียงลำพัง เพราะอย่างน้อยหัวใจก็ยังมีไฟหวัง ไขว่คว้าหาพลังแห่งความแข็งกล้า คงไม่มีใครที่จมปักอยู่กับน้ำตา นอกเสียจากว่าลมหายใจไม่มี สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับเด็กวานซืนนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับอ่านะครับ อี พี นี้ครับจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับเหรียญทางใต้บ้างนะครับผมอ่า เหรียญจังหวัด พัทลุงนะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นหนึ่งในห้าเหรียญที่เป็นที่นิยมที่สุดและราคาแพงที่สุดในจังหวัดพัทลุงนะครับผมอ่ามาดูนะครับผมเพื่อนๆครับ นะครับ เป็นเหรียญนะครับเหรียญต้นไม้หรือว่าเหรียญปาฏิหาริย์นะของหลวงพ่อหมุนนะครับวัดเขาแดงนะครับผม ครับท่านหลวงพ่อหมุนนะครับ ท่านเป็นนะครับ ศิษย์ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ทองเท่าแห่งสำนักเขาอ้อนะครับผมเลยได้รับวิชานะครับเรียนวิชาจากสำนักเขาอ้อนะครับจนแตกฉานหมดนะครับผม นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่าเป็นเหรียญปาฏิหาริย์เพื่อที่ให้คนที่ใส่คนที่เขารับเคารพบูชานะครับ ผมเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตนะครับเกิดคุณงามความดีนะครับผมอ่านะครับ นี่เป็นเหรียญที่นะครับมาจากภาพนะครับจำลองนะครับฝาผนังนะครับผมเป็นรูปภาพตามฝาผนังที่ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะครับ ก็คือช่วงที่ท่านในปราบนะครับ ที่ต้องแสดงปาฏิหาริย์นะครับ ผมก็คือปราบพวกนะครับพวกเดรัจฉีนะครับ ที่ทำลายพุทธศาสนานะครับอ่านะครับ เป็น แสดงเดชให้เห็นเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับนะครับ ที่อยู่บนต้นไม้นะครับ ในตำราที่อันนี้บอกว่าเป็นต้นมะม่วงนะครับ ว่าพวกเดรัจฉีนี่มามาทำลายต้นมะม่วงด้วยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ที่พระพุทธที่พระพุทธเจ้าจะนะครับ จะแสดงธรรมนะครับต้นนี้นะครับ มาชมกันนะครับเพื่อนๆครับ ปึ๊บ ความคมนะครับเหรียญนะครับอ่าความคมของเหรียญ พื้นเหรียญนะครับเส้นเสี้ยนเว่งเต็มนะครับเพื่อนๆอ่า ใต้เหรียญเขียนว่าหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับ พัทลุงนะครับ ครับดูเส้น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 วิ่งทั้งเหรียญความคมต้นไม้นะครับ นะครับ แล้วก็หูเหรียญตรงนี้เนื้อเกินนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับกลมนะครับแล้วก็ขอบเหรียญตั้งนะครับ นะครับ ส่องดูนิดนึงนะครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับ ความคมนะครับ นี่เป็นกระไหลตรงยุคนะครับ ถ้ากระไหลไม่ตรงยุคก็จะสดกว่านี้นะครับ จะไม่แห้งอย่างนี้นะไม่แห้งนะครับ จะมีขาวเหลืองเหลืองขาว กระไหลนะครับ วัดเขาแดงนะครับ ตัวทหารจะมาไม่เต็มนะครับอ่านะครับ กับลอลิงนะครับ คือความคมนะครับ เส้นเส้นเส้นแสงมีเส้นสายฝนวิ่งทั้งเหรียญนะครับโอเคนะครับ ดูด้านหลังครับเพื่อนด้านหลังก็เป็นยันนี่ครับ ดูรอยต่อขระชัดเจนนะครับตัวตัวยันนี่นะครับอ่าเนี่ย เราพื้นเหรียญเส้นเส้นวิ่งทั้งเหรียญนะครับ สิ่งสำคัญคือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นนี้เส้นใต้ห่วงนะครับเส้นรัศมีวงรอบนี่ครับ ใต้ห่วงก็จะมีเส้นนะครับเห็นไหมครับอ่านะเส้น วงรอบเหรียญนะครับต้องมีนะครับตรงนี้นะครับถ้ามีก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในความแท้นะครับ อ่าบาทนี้นะครับผมไม่ค่อยสำคัญมากนะครับ ขอบเหรียญตั้งนะครับ เส้นเสี้ยนวิ่งทั้งเหรียญนะครับดูเส้นสายฝนวิ่งผ่านะครับ อ่านะครับ นะครับอ่าดูความเหรียญนะครับ เหรียญตรงยุคนะครับผมปีศูนย์แปดนะครับเหรียญนี้ออกนะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับผมช่วง สองนาฬิกานะครับผมอาจจะมีขีดให้เห็นนะครับ สองฟันอยู่ตรงนี้หยาบๆนะครับผมอ่า ถ้ามาทางนี้นะครับถ้าอยู่ทางนี้ก็จะอยู่ประมาณ นะครับหน้าเหรียญมาก็อยู่ประมาณสิบสิบนาฬิกานะครับมาตรงนี้นะครับ สองฟันใหญ่ๆนะครับ นะครับนี่นะครับ วันช่วงสิบนาฬิกานะครับ ครับนี่นะครับเป็นฟังยาวๆให้เราเห็นนะครับ ไม่ใช่ครับถ้าอยู่เหรียญหน้าตรงนี้ก็จะอยู่ที่สิบนาฬิกานะครับเพื่อนๆหันหน้าเหรียญมานี่ นี้นะครับ โฟกัสยากมากครับเดี๋ยวปุ๊บ นี่นะครับผม สิบนาฬิกานะครับ ครับนี่นะครับสิบนาฬิกานะครับขอบเหรียญนะครับ ถือดูนะครับความคมสวยงามนะครับ มิตินะครับของเหรียญนะครับฝั่งนี้นะครับของเหรียญ ฝั่งนี้ก็จะมีช่วงประมาณสองนาฬิกาครับประมาณบ่ายสองหรือว่าตีสองนะครับ เพื่อให้เราเห็นนะครับความหยาบนะครับนี่ตรงนี้นะครับ สามร่องนะครับตรงนี้อยู่ประมาณสองนาฬิกานะครับเพื่อนๆนะครับ ผมอีกนิดนึง โอเคนะครับเหรียญปาฏิหาริย์ นะครับหรือว่าเหรียญต้นไม้หรือว่าเหรียญพระเจ้าห้าพระองค์ทรงแสดงนะ ปาฏิหาริย์ปราบพวกเดรัจฉานนะครับผมที่ทำลายพุทธศาสนาครับผม อ่านะครับฟืบสวยๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับไว้พบกัน อี พี หน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจแก่เด็กวานซืนนะครับ ใน อี พี นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ